มิตรกกอกค่ะเวลากกอกตอนนี้ 6 นาฬิกาจะ30 นาทีค่ะ Welcome to กกอก Everywhere every day is my runway อุบ Model Thailand กกอก Family Fashion Week <laughs> พบกันแน่นะครับ 12 ธันวาคมนี้
ระวังเท้านะ
เอ๊ะ ครับ อย่าลืมนะครับ มาชมเที่ยวงานแฟชั่นโชว์ของพี่อุ๊บนะครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ ขาดีขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานอาจารย์พลเคาะให้ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งปุ๊บ เห็นภูเขาน้องนี่เห็นภูเขาไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
มาเลยน้องนี่ดูรถให้พี่ด้วย
ระวังรถ
ระวังรถนะคะ
เดินไปใกล้ๆดิ ตามหลัง
ให้เห็นให้เห็น
แล้วก็ถอยหลังมา
จะล้ม
ระวังรถค่ะระวังรถ นี่มุมนี้สวยเลยพี่อุ๊บมุมนี้สวยค่ะ
เดินไปเลยเดินใกล้ๆเดี๋ยวจะถ่ายกว้างไปเดินใกล้ๆ
นี่
เดินใกล้ๆเลย
Come to กกอก
เดินไปเลยใกล้ๆเลย
นี่
ครับ
สวยเลยค่ะมุมนี้
สวัสดี FC ทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมากกอกต้องมาที่กาแฟกกอกของคุณนิวและคุณกีดนะครับแล้วก็มาพักที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกบริการดีอาหารอร่อยโอ้เจ้าของใจดีมากเลยนะครับ เหนื่อยแล้วเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งหนึ่ง เห็นไหมยังมีแรงค่ะ
นี่นะคะสวยนะคะวันนี้สดใสตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
โย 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 โยโยไอ้ ไก่เอาไปดูไก่เอาไปดูไก่เอามากกอกกันเร็วมาเที่ยวกกอกกันเร็วโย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  อย่าเป็นป้าแตนอย่าเป็นป้าแตนอย่าเป็นพี่อุ๊บอย่าเป็นพี่อุ๊บอย่าเป็นลุงพลอย่าเป็นลุงพล ฟิตตัวด้วยนะน้องนิวก็ต้องฟิตตัวด้วยนะคะเห็นไหมเห็นภูเขาไหมนี่ภูเขาเลยคะภูเขาเลย
ใช่ไหมคะ อ๋อตรงนี้เป็นภูอะไรคะคุณกิ นี่นะคะ ทุกที่คือรันเวย์จริงๆนะคะ นี่ <laughs> สวยค่ะสวย เราจะมีงานกันวันที่เท่าไหร่คะพี่อุ๊บ
12 ธันวาคมนะครับอีกรอบหนึ่งผมพี่ไปรอบหนึ่งเห็นภูเขานะ
อ่า ค่ะ
ว้ายหมามาเต็มเลย เดี๋ยวเดินกับหมา
ไปใกล้ๆหน่อยไหมนิว กี่นาทีแล้ว
ใครมาไป ที่ไหนเจอเพื่อนแล้วครับนี่เพื่อนพี่อุ๊บเพื่อนใหม่ครับ ว่าไงลูก
นี่เหมือนเขารู้ว่าพี่อุ๊บรัก
ที่ไหนครับ
แล้วเขาวิ่งมาหาเลย
โอ้ยสองตัวน่าจะดุไปแล้วนะมาเดินแบบกัน อะไรนะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดินไปที่รถเลยนะ
ได้ค่ะ
เห็นด้านหลังไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
มาเลย
แหมเหมือนเขารู้งานเหมือนเขารู้งาน
เดินกับหมาเร็วมาเดินกันเร็ว เร็วเดินกันเร็ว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  โอ้ยไอตัวไหนเร็วเร็วเรามีตอนนี้เดินแบบกับน้องหมาค่ะเอาสิเอาสิเดินช้าๆสิคะเดินช้าๆสิคะ <laughs> ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นใครอะโอ้โอ้ เรามีนางแบบน้อยน้องกระต่าย
เดินมาถึงนี่มากกตูมอันนั้นมากกกอกนั่นเหรอ
เหรอครับโอ้ยไอ้ไทยสองตัวนี้ไทยสองตัวนี้อีกรอบหนึ่ง อย่ากัดนะคะ เรามีนางแบบผิวดำสองคนค่ะ
อยู่ด้านหลังนะคะ
Welcome to กกอก ใจเย็นๆค่ะโอเคค่ะเดินทางต่อกันนะคะป่ะบ๊ายบายเจอกันนะครับเจอกันที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหมดแรงเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดินทางไปที่สนามบินกันแล้วนะคะ
บาย ครับโอเคครับเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ
โย